I go wear my Louis Vuitton.
อ๋อม สกาวใจเพื่อไทยทั้งใจ ยังขออยู่บ้านหลังแรก ยังคงยึดมั่นอย่างชัดเจน สำหรับนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจที่ยืนหนึ่งไม่เปลี่ยน พร้อมทั้งเปิดคำสอนของทักษิณเชื่อว่าปีเดียวรอได้ และเพราะความผูกพันทำให้เธอนั้นไม่เปลี่ยนใจ ยังคงแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ที่ล่าสุดได้เผยภาพร่วมกันกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผ่านโซเชียล ที่บอกถึงสถานะความสัมพันธ์กับพรรคเหมือนเดิม ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เธอก็ยังคงแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน และไม่เปลี่ยนใจไปไหนโดยที่อ๋อมก็ได้ให้เหตุผลที่ยังคงอยู่กับพรรคเดิมมาตลอดนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อไทยคือบ้านหลังแรกที่เปิดโอกาสให้เธอได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมือง
ไม่ต้องร้องไม่ลำบากเงินทองมีพร้อมสร้างอาชีพให้กับพี่น้อง
พร้อมทั้งเผยคำสอนที่ได้จากทักษิณตั้งแต่วันแรกที่พบกันว่าเราต้องตอบแทนแผ่นดินเกิดและต้องทำงานให้ประชาชน เราตัวเล็กนิดเดียว ซึ่งเธอถือเป็นแรงบันดาลใจและยึดไว้ในใจเสมอ นอกจากนี้เพราะว่าทั้งให้โอกาสเพื่อไทยคือบ้านหลังแรกและเชื่อว่าจะกลับมาได้หนึ่งปีแป๊บเดียวก็จะรอกลับมา ซึ่งอ๋อมก็ยังได้ฝากข้อความถึงแฟนๆการเมืองด้วยว่าเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งและยืนหยัดความเคารพต่อความเห็นที่แตกต่างของทุกฝ่าย